สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมวินพิเกอร์นะฮะ วันนี้ผมมีตัว Beyblade Limited มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ผมได้มาจากไอคอนสยามเขาเพิ่งเอามาวางขายได้เมื่อเสาร์ที่แล้วเองนะครับ อันนี้มันเป็นตัวอ่า Black Dancer แต่ว่ามันไม่ใช่ตัว Black Dancer F มันเป็นมันเป็นตัว Black Dancer ตัว S นะครับ อ่า ก็มันจะคนละตัวกับที่อยู่ในอนิเมะนะฮะ อันนี้อันนี้น่าจะเหมือนทำฉลองครบรอบอ่ายี่สิบห้าปีของ Beyblade ใช่ นี่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของอ่า Beyblade ภาคแรกนะครับ ก็เลยเป็นตัวนี้ออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าเปิดข้างในแล้วก็ประกอบกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวของอ่า Black Dancer S นะครับ อ่า ตัว original อย่างที่เห็นมันจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะฮะ ซึ่งผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูคลิปเก่าได้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในกล่องกันก่อนดีกว่าอุ๊ ก็เหมือนกันนะก็แค่เปลี่ยนเป็นสีดำมาเนอะ ที่จริงผมอยากได้ Dancer Black Dancer สีสีดำที่มันเป็นตัวตัวร่างสองมากกว่านะครับ ไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่า ไม่รู้เขาจะทำร่างสองหรือเปล่าด้วยนะ เดี๋ยวต้องติดตามนะครับ ผมเก็บแต่ตัวภาค original ที่เขารีเมคออกมาอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ Beyblade X ผมเก็บแค่เนี้ย ตรงนั้นมันไม่ได้เก็บเลยนะครับ มันเยอะเกินไปนะครับ เก็บการ์ด <laughs> ติดการ์ดวันพีซ ผมว่ามันก็สวยดีนะ ตัวสีดำเนี่ย ซื้อสะสมได้นะครับ ซื้อเก็บสะสมอ่ะ เออ ดูดีดูดี เอ้ย ต้องแกะด้านนี้นี่หว่า โอเค อ่าโห ตัวสีดำสวยเลย คนที่ชอบสีดำนี่น่าจะชอบตัวนี้นะฮะ เอามาเก็บสะสม ก็นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันเดียวกับตัวของร่างร่างสีน้ำเงินนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอติดสติกเกอร์แป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Black Dancer S นะฮะ เป็น Limited Edition ที่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Beyblade ภาคแรกนะครับ นี่ตัวสีดำก็ อ่า ถ้าตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แบบประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสีดำก็จะหน้าตาอย่างนี้ คือในการ์ตูนมันไม่ได้ออกสีดำร่างนี้ มันออกร่างสองนะ ก็อาจจะต้องรอ อ่า ทางทาคาราทอมมี่ทำร่างสองของ Dancer ออกมาครับ จะได้มี มีร่างสีดำนะครับ เป็น original สีดำสวยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปหมุนเล่นกันดีกว่านะฮะ ไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองหมุนตัวของเอ่อ Black Dancer S กันเลยดีกว่านะครับ ใช้ที่ชูดสีน้ำเงินของ Dancer นะฮะ มา มาลองดูกัน three two one go ชูด ผมว่ามันหมุนสวยนะ แบบตอนที่เห็น เห็นตอนที่มันหมุนนะดูดิ มันสวยมาก ดูดีดูดี เป็นไง อ่า นี่สีน้ำเงินนะ เอามาตีกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันถลอกอะกลัวกลัวถลอก ถ้าตีถ้าตีเล็กๆน้อยๆเป็นไรปะ เออ แต่ว่าแบบขอตีกับกับไดเกอร์ได้ปะขอตีแบบเล็กๆน้อยๆนิดนึงนิดนึง อะไรอย่างนี้นะฮะ พูด พูด ผมไม่ได้ชุดแรงนะ โอเค โอเค ประมาณนี้ ผมไม่ได้ชุดแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถลอกนะครับ ถลอกปะเนี่ย อ่าโอเค ดีนะที่มันไม่ถลอก เพราะว่ามีผมมีตัวสีดำแค่ตัวเดียวนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Black Dranzer S ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็ติดตาม รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตลอด หลายหลายปีที่ผ่านมา ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย